นี่แม่ มีเงินเยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ดอนพวกกันกลับมาแล้ว ดอน นี่ดอนทำอะไรอ่ะของพวกนี้มันเป็นสิ่งไม่ดีนะดอน
พูดมากว่ะ แล้วไหนเงินได้มาเปล่า เฮ้ย ได้มาเยอะเลยนี่หว่า แบบเนี้ยคงเอาไปเล่นสนุกได้อีกตั้งหลายวันเลย
ได้เท่าไหร่วะดอน
เป็นแสนเลยว่ะ ไม่อยากจะเชื่อว่าน้ำหน้าไอ้พวกสาวขายบริการเนี่ย จะหาเงินได้เยอะขนาดนี้ถึงว่าไม่ยอมเลิกทำสักทีสงสัยจะติดใจนี่ว่ากัน เดี๋ยวสักวันฉันจะไปใช้บริการแม่แกบ้างนะ
ดอนนี่ดอนพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะนั่นมันแม่เรานะเอาเงินเราคืนมาเลยแล้วจะกลับบ้าน
กลับบ้านเหรอผู้กัน แกไม่มีบ้านที่กลับแล้วผู้กัน
ไม่มีใครเขาอยากอยู่กับแกหรอกเพราะแกหมดประโยชน์แล้วเดี๋ยวเขาก็เขี่ยแกทิ้งเองอะ
ไม่ใช่อ่ะก็ดอนเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าให้พวกกันอยู่ที่นี่อ่ะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้อ่ะใช่ไหมดอน
แกนี่มันเชื่อคนง่ายจริงๆเลยนะ ใครอยากจะเอาลูกของสาวขายบริการมาเป็นเมียวะ เดี๋ยวสักวัน แกก็ต้องไปขายบริการเหมือนแม่แก ที่ฉันทำ เนี่ย เพราะฉันต้องการเงินแค่นั้นแหละ
เอาเงินแม่คืนมานะเอาเงินคืนมาเดี๋ยวนี้
นี่ประกัน ฉันทนกับแกมามากพอแล้วนะขอสักทีเถอะ
เงินฉัน เงินฉันเงินฉันหายไปไหนหมดเนี่ย เงินฉันฉันเก็บไว้ให้ผู้กันน่ะเงินฉัน เงินฉัน หายไปไหนอะ เงิน
แม่
ผู้กัน ทำไมหนูเป็นแบบนี้ล่ะลูกฮะใครทำหนู
มันหลอกหนูอะแม่ มันให้หนูขโมยเงินแม่ไปอะ
เงินที่แม่เก็บไว้หนูเป็นคนเอาไปหมดเลยเหรอลูก
แม่ หนูขอโทษอ่ะ หนูหน้ามือตามัวไปเองอ่ะ หนูน่าจะเชื่อแม่ตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ
ไม่เป็นไรนะลูก แค่หนูกลับมาปลอดภัยแม่ก็ดีใจแล้วลูก
แต่ว่าเงินนั้นแม่ใช้เวลานานเลยไม่ใช่หรอกว่าแม่จะเก็บมาได้อ่ะ
ไม่เป็นไรเลยลูก เงินที่แม่เก็บไว้อะแม่เก็บไว้ให้หนู เดี๋ยวแม่หาใหม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตแม่ คือหนูนะผู้การ หนูไม่ลูกไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวเราหาใหม่ได้ หนูไม่ลูก
ความรักไหนก็ไม่อาจสู้ความรักของแม่ ความรักที่ไม่ต้องการผลประโยชน์ ความรักที่ไม่ต้องการค่าตอบแทน แค่เห็นลูกมีความสุข ก็เหมือนเป็นกำไรชีวิตของแม่คนหนึ่งแล้ว